สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องลุงช้าง วันนี้พามาอยู่ตรงข้าม ที่ว่าการอำเภอบ้านนานะครับถนนสุวรรณสอนนะครับ ปากซอยเข้าโรงแรมดวงตะวันนะดวงตะวันนะครับ ก็ถ้ามาจากสระบุรีนะครับ อยู่ซ้ายมือก่อน ถึงอำเภอบ้านนาห่างอำเภอบ้านนาสองกิโลนะ วันนี้จะพามารีวิวรีวิวขายที่นะครับขายที่ดินนะครับ ที่ดินห่างจากถนนสุวรรณสอนร้อยเมตรนะร้อยเมตร แบ่งเป็นล็อกล็อกละ สองงาน ล็อกละสองร้อยตารางวานะครับ ขาย สี่แสนห้าหมื่น นะครับขาย สี่แสนห้าหมื่น นะครับเดี๋ยวผมจะ พา เอฟ ซี ไปดูนะครับ เดี๋ยวกดไมค์ให้เลยกดไมค์นะครับศูนย์ศูนย์นะครับเริ่มศูนย์ศูนย์นะ จากปากซอยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปด้วยกันเลยนะครับ เผื่อท่านใดนะครับอยากหาซื้อที่ไว้ ก็เป็นทำเลในเมืองท่าน ถนนสุวรรณสอนนะครับตรงนี้ก็ไป ยาวไปถึง สระแก้วได้นะปราจีนสระแก้วนะครับ สาธารณูปโภคครบครันนะครับ นี่นะครับถึงแปลงนะครับถึงแปลงก็ ร้อยเมตรฮะร้อยเมตรพอดีร้อยเมตรพอดีนะครับ นี่นะครับขายด่วนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นถนนคอนกรีตนะคอนกรีตรถสวนได้นะครับรถสวนนะครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยมนะสี่เหลี่ยม ที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ มีไฟผ่านนะครับมีไฟผ่านนะครับ เป็นชุมชนนะไม่โดดเดี่ยวนะครับไม่โดดเดี่ยวเป็นชุมชนนะครับ แบ่งล็อกละ สองร้อยตารางวานะครับ ก็ครึ่งไร่ครึ่งไร่นะครับ แบ่งล็อกได้หรือท่านใด จะเหมานะครับจะเหมายกแปลงก็มาคุยนะ มาคุยนะครับ เดี๋ยวใต้คลิปจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ เนี่ยเป็นถนนคอนกรีตนะคอนกรีตผ่านหน้าที่เลยนะครับ ตรงข้ามก็เป็นบ้านคนนะบ้านคนนะครับ มีเสาไฟฟ้าผ่านนะครับเสาไฟฟ้าผ่านนะครับ ถมแล้วนะครับถมแล้วตรงนี้นะครับถมแล้ว มาสร้างบ้านได้เลยนะครับมาสร้างบ้านได้เลย ที่เสมอระดับถนนเลยนะครับ ครับเดี๋ยวใต้คลิปผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักทายมานะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ